สรุปจังไหนก็พอบาทนี่มันสิบกหรือบ่บกเนี่ย
พรุ่งนี้คือมื้ออื่น
บ่ เลื่อนสิบาทเนี่ย
งาน
มื้อนี้จังไหนก็บ่บก
บ่บ่
มื้ออื่นเนาะพ่อเนาะเอาไปไปเบิ่งกันนะ
พรุ่งนี้คือมื้ออื่น
พรุ่งนี้คือมื้ออื่นเนาะ
งาน
โอ้อีพ่ออันทหารญี่ปุ่นข่อยมื้อนี้เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ตัวเนี่ย
เปลี่ยนเป็นข้าวบอยแล้ว
ข้าบอยมื้อเนี่ยบาดตัว
ตอนนี้ ปลาอยู่นี่ครับ ปลาคอปลาคอเดือดเฉียง
ไปอยู่นี่
ที่ปืนยิงมาแล้วเว้ย
อยู่ในถังนี่ปลาปลาคอเดือดเฉียง
ชี้ปืน
ยิงมาแล้ว
ชี้ปืนยิงมาว่าสัตว์ทั้งนั้นวะเออ เอา ทางนี้กับปลาคอเดือดเข็งอืม
แต่ว่าปลามีขี้มัน
ปลาคอเดือด
เออ ปลาคอเดือดเข็ง
นั่น
อืม
เดี๋ยวเพราะมันปลากดคอ
บ่แม่นปลากดคอมาเนี่ยปลาคอเดือดเข็ง เนี่ยปลาคอตัวเนี่ย กูจะไปแม่งแม่งแม่งฟงฟงเสียคนโอ้ย แม่งข้าวเลยบัด มันก็ฟงคักฟงแน่แต่ว่าสิเบิ่งซื่อๆก็ดี โอ้เออเอาสว่างเบิ่งทั้งปีก็ได้พี่น้อง เนี่ยครับ ปลาคอ แต่ว่าน้ำมันบกมืออื่นจังสิได้มาหา จังสิได้มางุ่มบ่ได้ดอกมื้อนี้บ่บกกลับ <laughs> ทีมงานสิมาลงป่า บ่ได้บ่ได้
ปลากระเด็นไปเที่ยวได้เยอะ
เออ พวกนี้พอเรากำลังอันนี้เบิ่งอยู่ อีพอเรากำลังสิเบิ่งหม่องน้ำมันอันนี้ เป็นแต่บ่คือละดับเครื่องแล้ว มืออื่นจังมาใหม่
ไม่เยอะฉันก็ห้องไม่ได้ถ้าปลามีกินกัน
เบิ่งลักษณะแล้ว มืออื่นจังสิบกว่าซั่นอีพอแล้วว่ะนั่นเราสิลงไปเอาปลามาล่ะพี่น้องนั่น ปลาอันอยู่ปากท่อนั่น ใส่ล่ะลูกไส้ ใส่ปลา
ไม่ฟังหมดแล้ว
อันปลาไปซิดว่าหันได้บ่
ว่าเป็นหลุด
โอ้หลุดอีกแล้ว ปุ่นไปเอาน้ำพ่อใหญ่ปุ่น พ่อใหญ่กำลังแก่อยู่ปุ่น มาเบิ่งในป่าน้ำพ่อใหญ่นี่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ปิดเครื่องซะก่อนสงสัย น้ำมันสิบ่บกย่านมันค่ำก่อนก็เลยปิดซะก่อนครับมื้ออื่นจังมาว่ากัน
อุตราตัน
เนาะ
งั้น อุตราตันเบิ้งปัญญาเราเบิ้งหัวกะโหลกอยู่
เออ เอาลงไปเบิ่งก่อนพอ ในว่าสิลงไปเอาปลามาให้เบิ่งซั่นติ
ปลาอยู่ในตรงนี่ละ
ปลาอยู่ในตรงนั่นละ
ปลาคอเดือด
ปลาคอเดือดอีกแล้ว ลงเบิ่งน้ำเหล้าก่อน
ว้า
นั่นนี่แล้วแก่แล้วพี่น้อง โอ้น้ำยังเพียง แอวบนต้นนี่คันไม่ย่างลงไปทักเลิกๆพุ่น น้ำยังไหลมันบ่บกง่ายเด้นี่คันมื้ออื่นพุ่นจังสิมาลุยตัว อันได้บ่ควักไวๆยังพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนนี่ที่บ่ขึ้นมาหน่อยนี่ ว่ามันสิหนีก่อนนักบุญว่าซั่นควักไวๆเดี๋ยวไปเบิ่งนำเพิ่นก่อนเอาสูงมาแม่เอาสูง ฮะฮะเก็บเก็บมาไม่เก็บ สีหายมาสีหายเอาสุกเอาซุ่มมา นั่นซุ่มอยู่พุ่นย้อนย้อนซุ่มมาพุ่นพุ่นพุ่นอู้ตรงมาไงเลย จับไปเลยพ่อจับไปเลย
ไปกับไปไงเราไม่ได้
ป๊อดนี่ช็อตเด็ดเลยดินี่นั่นนั่นนั่นเหยียบไว้เหยียบไว้ เอ้ยอยู่แล้ววัดเนี่ย ช็อตเด็ดเลยสมมติเราเอิ้นข่อยมาพี่มาพี่แล้ววะ มันสิหนีกวนวะสัน เอาซุ่มมาท่านบ่เนี่ย จับไว้พ่อหักคอไว้ หักคอหักคอไอ้เทง นั่นได้ซุ่มมาลูกมา เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพอเราจับอยู่ กลับมามาซุ่มกำลังมา เอ้าไปแล้ว เอ้ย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  โว้ เนี่ย เอาสูง เจอแล้ววันเนี่ย ลูกชายอย่าเอาซุ่มมาเนี่ยเพราะได้ไงแล้วได้แล้วเนี่ยไป เอาใส่ เอาใส่ซุ่ม
ใส่ซุ่มตัว
เออเอามืออัดไว้ โมเมนต์โมเมนต์ โมเมนต์เอาตั้งขึ้นเออ เอามืออัดไว้ลูก
โอ้ได้ถือเลยเนี่ย
เต้เอาไปซะเอามือซะ ไปเอามือซะนะ
ว่างไว้สิ
เออจับไปจับไปลูกจับไปเออใส่เบิ่งดู ป๊าดตัวบักไงเลยสัมพ่อเราเอิ่นขอเรียนมาเบิ่ง ตัวเดียวนั่นก็ต้มเต็มหม้อแล้วตัวนี่
ไปเอาไปพุ่นเอา
ป๊าดตัวไปไปเบิ่งดูตัวอันอีพ่อเราก็ต้มขึ้นละบาดนี่
ไปลงหนองบ่
โอ้ปลาคอน้อยโดดขึ้นมาแล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้องลงไปแล้วครับพี่น้องลงไปแล้ว ปลาคอน้อยเอาบ่ซ้ำนี่
เอาเบิด
<laughs> นั่นไหม
ปลาซิวคนยังกินดอก
นั่นไหมนั่นไหมลงไปแล้วไปเบิ่งป่าถ้ามีพอก่อน นี่เอาขึ้นมาละตรงหนึ่ง ปุ่นลากขึ้นไปละทางนั้น ไปได้พอตัวนี้เฮา มาแตรดแตรดอยู่นี่ มามาเดี๋ยวลูกสิครับให้ อู้หนักบ่
อืม
เอ้ยสีเฮยมาแม่สีเฮยมาซอยพ่อแม่นี่
ไป
ไปใส่ละลูกไส้ข่อย
คนนี่ไปนำ
ก้นสิรุดนะพ่อเนาะ
จังออกมาใส่ไว้ไหม
อืม เอา
ลงไปเบิ่งไหม เฮ้ย
ใส่ละทีมงานไปใส่บ่ล่ะ
คุณเอาลากอันนั้นไปแล้ว
พักซะก่อนมื้ออื่นจังสูบน้องตัว
ว่าสิสูบไปฮอดอยู่ ทุ่มสองทุ่มนี่ละ
เออประมาณนี้เนาะมื้ออื่นจังมาเก็บเนาะ
แม่น
ปวดแล้วนอนตื่นขึ้นมาเก็บมื้ออื่นนี่
มันหนาวมันบ่ได้ดอก
มื้ออื่นทั้งสูบอีก
แม่นครับมื้ออื่น ย่ำกระเว้นพอละจังลุยกันต่อ ไปเอาถุงปลาขึ้นไปก่อนบัดนี่
มันปวดอยู่บกนี่
ใส่ล่ะผู้ใดเก็บปลา ไปใส่น้ำหมูมันไปลากมาก่อนบัดนี่ โอ้ข้าบอย
น่ะ
<laughs> ปิดเครื่องแล้วได้ข้าบอย
อืมที่เกลือรอดมือเศร้า
ครับพ่อ
มือแรงให้แต่เพชรมาสูบน้ำให้
เออนั่นปลาคอออกแล้วนะ
น้ำเศร้าเก็บเลย
ออกแล้วปลาคอตัวนั้นเอาสูงเอาไป เออ เอาลูกพี่เอามาอีกถุงหนึ่ง
อืมสาย
เอาอีกถุงหนึ่ง ให้เลยสองถุงไหนๆออกมาละปลาออกมาแล้ว
เอาเอาเลย อืมนั่นน่ะเก็บปลาเค็งไม่ไปไว้เด้อปลาเค็ง
โอ้ย กี่ต้มเอเล่เลย
ที่เดือดปล่อยไว้เอาอีเค็งก่อน คือมัน
พ่อใหญ่เล่าอัน กำลังเบิ่งหัวกะโหลกอยู่ เราสิสูบอีกคือไดบ่นี่ กำลังเก็บปลาครับพี่น้องตอนนี้
นาที่สูบก็สูบไป
เออ โอ้ปลาคอหรือปลาดุกล่ะพ่อตบหัวแม่คันปลาดุกอ่ะเออตบหัวเลยปลาดุก
นู่นอีปู ปูต
เออ
ปูใส่ถังไว้ถังเล็กบ่พอ
ยำยำเลยพ่อพ่อ
ตบหูดิ
นั่นไหมนั่นไหมตัวนึงไหม
อีปูมันก็มันอยู่เด้อ
เออเอาเลยพ่อเอาเลย
ปู
อืม มื้อนี้มื้อนี้บ่แม่นนั่นทหารญี่ปุ่นมื้อนี้เป็นข้าบอยมื้อนี้
นี่แหละมัน นี่แหละ นี่แหละมันสูญพันธุ์
สลับปลาคอใหญ่ไว้น้ำหมูมันละบ่ว่างั้น
โลกไปนี้แล้ว
ตัวมาล่าสุดนี่ตัวใหญ่กูมูอุ้ยอุ้ย ตัวใหญ่กูมูพี่น้องนี่เนี่ยโดดตรงๆอยู่นี่ เนี่ยบอกล่าสุดเลยนี่
อืมบางว่าสิบางว่าสิ เกี่ยวกับ
เอาสตาร์ทเครื่องอีกแล้วพี่น้อง
เทออกเก็บออกรถ
อืม
โอเคออกแก้ออกผ่าไปตรง
กำลังเทอยู่พ่อหาเด็กน้อยเขาเก็บ
ตรงไหม
อ่าไม่ตะไก่จากปลาเพียงมามือลงมานี่ละให้มันเข่าสูงไปเลย
เออ พ่อใหญ่เราเสียถุงเทเลยว่าท่าน
ออกจากปลาเพียงมาเข่าสูงเลยไม่ได้เลยพวก
แน่อีปูไตมาแล้วพ่อนั่น
เอาเก็บเอาปลาเข็ง
พ่อพ่ออีปูอยู่ขาจากนั้นไหม
ปลาเข็งมันทีนี้
พ่อใหญ่เราเสียอีปูแล้วป่ะ เอาใส่คู่รถผมใส่น้ำมูลผม
คู่เนี่ยคู่ปูเอานั่น คู่ขาว
เออเอามายังของขาเอา ของขามันนั่น เนี่ยตัวนี้เท่มันรู้ตัวนี้มันตลายอยู่ได้อีพอเรามาเนี่ย
โอ้ยใส่ในถังรถ
ปาดมันทับกันอยู่หันเนาะ
ปูเส้นทางขาว
อืม
ปูเส้น
พ่อจะไปใส่อีกป่ะพ่อ
ใส่ไว้
โอ้ไปใส่ไปอีกเนาะ
มันจะมัวได้เก็บยากไปหน่อย
อืม ใส่หลังปองมันได้เอา
ให้มันยังอยู่ในหนอง
โอ้ปองตั้งปีเขาเทเทเทหลังเทเออ
เทไปอันนี้
เดี๋ยวเทก่อนพ่อ
ฉันเทสิ
มา กดมันมา เอาเด้ออึบ เอาดึง มือข้าถือโทรศัพท์อยู่ เออเทเลยพ่อ
อย่างมึงเด็ดวิ่งหนีขึ้นบันไดนี่
ว้าย มาสร้างว่าแต่โอ้แม่นั่นวะล่ะ
ว่า กูเฮ็ดหยัง
เอาแม่
โอ้ย
เอาแม่
ยัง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 เลยบาดนี่
ขึ้นเด็ดไว้ขึ้นไปเก็บให้ถังนี่ของแม่
โอ้ นี่ โอ้โอ้โอ้
ฮะ
ใส่ทางไหนก็ใส่รถ
ยิบอะไรวะพี่ยิบ
อืมเอาใส่รถทางไหนก็ใส่รถ
อืมเพื่อนพี่งูนี่
เออเออเบียบเลย
นั่นก็เก่งมันไว้
เอ้ย
มือเป็นกำเครื่องหัวมันก่อน
เออปลาคอหรือปลาดุกน่ะ
น้ำคอพุ่นพุ่น
โอ้คอคอ
พอป
โอ้เอาพอเบิดแล้วพอ
ไปดู ไปดูตัวหัวมันแล้ว
เอาไปเลยพอเบิดแล้ว โอ้นั่นเองยังออกมาอยู่
นี่เจ๋ง
นั่น พี่เรา
อึ๊บนี่
หน้ามัน
โอ้ตายตายตายไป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 
เจ๋งเลย
สะเบิ้งบาดเลย
เออ
โอ้ปลาคอปลาเข็งนี่ฟงเสนาคน
อืม เอา
ปลาเข็งปลาคอ โอ้
เลือกกระดิก
เอา มืออื่นจะมาไหม มื่อนี้ก็สิได้เอาซ้ำนี่สักวันนะพี่น้องเด้อ มืออื่นจะสิได้ออกมาเก็บไหมครับพี่น้อง
มันบกก็เก็บไว้ได้ก็หนาวปานนี้
มื่อนี้ค่ำแล้ว
ทำเรา
มืออื่นจะสิออกมาลุยไหมครับ
บ่คุ้มค่าไปหาหมอ
เออเอาจวด
เป็นไข้
<laughs> แล้วมือจะสิออกมาใหม่นะพอเด้อพี่น้องปองไปห้ามือมาเบิ่งน้ำกันไหมครับมื้อนี้เอาซ้ำนี่ก่อนครับสวัสดีครับ
ตายแล้วมึง